สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Therapy by Tey นะคะ แต่ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนจริงๆนะคะ ถ้าวันนี้ใครรอดูดวงกับเตยอยู่นะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้มาดูดวงค่ะ แต่จะมารีวิวการสั่งพิมพ์โปสการ์ดจากแอป Canva กันนะคะเอ่อเนื่องจากว่าเตยเนี่ยใช้แอปเนี้ยมานานพอสมควรแล้วนะคะ แล้วก็สมัครเป็นเอ่อ Canva Pro ไปด้วยนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกหมั่นเคี้ยวมากๆเลยอะแบบ พอเราทำมันเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็แบบอยากจะลองกดสั่งพิมพ์มันดูสักทีนึงอะว่าแบบ เฮ้ยมันจะโอเคปะวะแล้วเขาจะแบบส่งมาให้เราแบบถึงมือถึงบ้านจริงๆใช่ไหมแบบที่เขาบอกว่า free shipping เนี่ยคือมันฟรีจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยมันจะไปนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันจะง่ายมันจะเร็วมันจะอะไรไหมก็คือคิดไปต่างๆนานาเพราะฉะนั้นนะคะเนื่องจากว่าเตยอ่ะมีโปรเจกต์ใหม่นะเดี๋ยวต้องฝากเพื่อนๆติดตามกันตอนต่อไปนะคะ <laughs> ก็เตยก็เลยแบบลองใช้แอปนี้นะคะแล้วก็อยากจะสั่งพิมพ์เป็นโปสการ์ดอะค่ะ สิบเก้าจุดห้า ยู เอส ดอลลาร์ เนอะเอ่อตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่ไม่รู้แหละก็ตัดบัตรไป <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ เอ่อเตยเนี่ยสั่งเป็นกระดาษอืมกระดาษแบบ natural อะไรสักอย่างอะค่ะเป็นแบบแพงสุดเนาะ ไม่ได้เคลือบเงาอะไรแบบนี้นะคะแต่จำไม่ได้เราว่าในแอปเนี่ยเขาเรียกใช้คำว่าอะไรอ่าประมาณนี้นะคะแต่ด้วยความที่มันเป็นโปสการ์ดเนี่ยมันก็มีให้เลือกด้วยว่าเราจะ ใช้ ซองกระดาษของเขาด้วยไหมก็คือต้อง add on ไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะเสียเงินเพิ่มอีกประมาณ สามถึงสี่ ยู เอส ดอลลาร์อะไรเตยจำไม่ได้แล้วอ่ะประมาณนี้ก็คือกดสั่งไปเนี่ยเตยก็คิดว่าเออมันน่าจะตีเป็นเงินไทยก็น่าจะสัก เจ็ดร้อยแหละไม่เกินนี้อะไรแบบนี้เนาะก็ถ้าของมันมาไม่ถึงหรือมันมีการผิดพลาดอะไรก็โอเคไม่เจ็บตัวเยอะอะไรแบบเนี้ยเออ คือเตยก็กดสั่งไปนะ confirm order อะไรไปเนี่ยนางก็จะส่งอีเมลมานะคะ confirm ไปเมื่อวันที่ยี่สิบสองนะคะณปัจจุบันวันที่ยี่สิบหกนะคะสี่วันเท่านั้นเองของมาถึงบ้านแล้วเลิศมากแต่คิดว่าเขาน่าจะมี Head Office ใน Southeast Asia ที่สิงคโปร์อะไรแบบนี้เนาะก็เลยส่งมาค่อนข้างเร็วแล้วก็แบบ ไม่ติดปัญหาอะไรเลยดีใจมากนะคะแล้ววันนี้นะคะ ของก็มาถึงแล้ว
Congratulations!
ยังไม่ได้เปิดเช็คเลยว่าเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะว่า ว่า เตยจะแป๊กหรือเปล่านะคะกับการสั่งพิมพ์ของครั้งนี้นะคะ ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมาก เตยสั่งไปเป็นเอ่อโปสการ์ดนะคะ ห้าสิบ แผ่นก็คือ minimum อะเนาะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นางก็จ่าหน้าซองมาแบบดูดีนะคะ นางใช้เอ่อแบรนด์ ดี เอช แอล นะคะ ส่งมาเนาะ อุ้ยน่ารักมาก เปิดมาข้างในนี่ อ่า น่ารักน่ารักนะคะ อุ้ยแล้วก็มีสติกเกอร์ Canva ให้ด้วยอ่ะ โอ้ย แล้วก็มีการ์ด thank you นะคะ แล้วก็มี thanks for bringing your design to life อ่า ต่างๆนะคะ นี่ thank you card อุ้ยนั่งแพ็คมาดีมากเลยนะคะ ข้างในก็จะแบบใส่กล่องแยกมาอีกทีหนึ่งนะ อ่า นี่ กล่องนางก็ใช้ reuse ได้อีกด้วยนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เอ่อวัสดุของเขาเนี่ยทุกสิ่งอย่างเนี่ย เหมือนเขาเคลมว่าเป็นรีไซเคิลทั้งหมดเลยเนาะ อืมเลิศวายข้างในเนี่ย ดูดีดูดีนะคะ <laughs> มาดูกันดีกว่าว่าแบบข้างในมันจะแบบดูดีจริงหรือเปล่า เฮ้ยเต้ยโอเคมากเลยนะ เต้ยโอเคมากเลยอ่ะ เออ กระดาษคือ คือดูดีจริง ดูดีจริงแบบที่เขาเคลมเลยว่ามันเป็นเหมือนแบบว่าตัวแพงสุดอะไรแบบนี้นะคะ คือมันก็จะออกเป็นแนวธรรมชาติ เพราะว่ามันไม่ได้เคลือบเงา ไม่ได้เคลือบด้านอะไรต่างๆนะจ๊ะ อ่า ให้ดูแบบผ่านๆ เพราะว่ายังไม่ได้เฉลยว่าเตยทำโปรเจกต์อะไรอยู่นะคะ โอ้ยมันดูดีมาก มันดูดีมากจริงๆอ่ะ อ๋อ ทั้งหมดอ่ะ ก็ห้าสิบใบนะคะ เป็นไซส์นี้เนาะ นี่ข้างหลังก็แบบเป็นกระดาษเปล่าๆดูดีดูดีดูดีจ้า เออ นะ เล่นอยู่คนเดียว ห้าสิบใบนี้เนาะ ก็ สิบเก้าจุดห้า ยู เอส ดอลลาร์ เพื่อนๆลองไปคูณกันดู เพราะตอนนี้เตยไม่รู้เลยว่าเรทเงิน ยู เอส ดอลลาร์เท่าไหร่เนาะ ก็นั่นแหละ เออ สี่วันเองอ่ะ เออ แบบรถอ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็อยากจะสนับสนุนนะเพื่อนๆนะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนเจ้าของแอปตัวจริงเนาะ ก็ซื้อเป็น Canva Pro นะคะ แล้วก็ สั่งพิมพ์กับเขาก็ได้ใครที่อยู่ประเทศไทยเนาะ เพราะว่าก็ส่งตรงมาจากสิงคโปร์ ซึ่งมันไม่ได้ไกลเลย แล้วก็ไม่ได้มีไม่ได้บวกค่าขนส่งอะไรด้วย แล้วก็แต่คิดว่าจากคุณภาพเนี่ยที่ได้มาเนี่ยดูสิคุณแพ็คกงแพ็กเกจอะไรเขาแบบตั้งใจมามากเลยนะ แล้วก็ยังมีแบบเป็นแบบ thank you card มีแบบสติกเกอร์ให้น่ารักน่ารักอีกอะ แล้วตัวก็คิดว่ามันก็เป็นราคาที่ค่อนข้างแฟร์นะ เอาจริงๆนะ ถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้รับเนาะ ปลื้ม คือเตยมีความรู้สึกว่าบางทีเราก็ต้องเคารพ อ่ะ ดราม่า ดราม่า เคารพใน ในคุณค่า กับคนที่เขาคิดค้นแอปนี้ขึ้นมา กับคนที่เขาเป็นดีไซเนอร์ให้กับแอปนี้อะไรแบบนี้คือ เขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อะค่ะ เขามีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าตอบแทนจากสิ่งที่เขาคิดค้นขึ้นมาอะไรแบบนี้เนาะ ตัวเตยเองอะเตยก็ยอมรับว่าเตยอะใช้แอปเนี้ยเตยก็ไม่ได้สั่งปริ้นกับเขาตลอดหรอก อันนี้ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่อยากจะลองดู แต่ก็มีความรู้สึกว่าโอเค happy แล้วก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะเอ่อว่าแอปนี้มันสั่งได้สั่งปริ้นได้จริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแนะนำนะคะ ไม่ได้นานเลยแล้วก็คุณภาพดีมากๆนะคะ แล้วก็สนับสนุนเจ้าของแบรนด์ด้วยนะคะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ มาแบบสั้นๆเนอะแล้วก็ไม่ได้ดูดวงให้ด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จะกลับมาดูดวงประจำเดือนมิถุนายนให้เพื่อนๆเช่นเดิมนะ อดทนรอคอยแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้ราหู อมราหูนะคะ ก็เลยแบบยังมีความรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะแบบดูดวงจริงๆนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ